เปิดคลิปเอสกันตพงศ์โพสต์ก่อนวูบหมดสติกลางงาน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจและเป็นห่วงมากมายสำหรับพระเอกหนุ่มคนดังเอสกันตพงศ์บำรุงรัก ดารานักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมานาน เรียกได้ว่าอาการก็ยังน่าเป็นห่วงมากๆ และช็อกใจแฟนๆไม่น้อยสำหรับพระเอกหนุ่มนิสัยดีมากความสามารถอย่างเอสกันตพงศ์ที่เมื่อจู่ๆก็หมดสติกลางงานอีเวนท์ที่เจ้าตัวทำหน้าที่พิธีกร และวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในขณะที่หนุ่มเอสกันตพงศ์นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งร่างกายก็มีการตอบสนองต่อการรักษาแล้ว ทั้งนี้หากใครย้อนกลับไปดูในอินสตาแกรมส่วนตัวของเอสกันตพงศ์เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปถึงการแสดงของตัวเองเกี่ยวกับโรคหัวใจ ที่จะสื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า หัวใจคุณให้เราดูแล ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะช็อกหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา